ผ่านบทเรียนแรกแล้วนะครับ ในเรื่องของเมนูที่เรียกว่าหน้าแรก หน้าแรกมีอะไรให้เราเรียนรู้เยอะ ลองทำงานกับหน้าแรกดูนะครับ สักแบบฝึกหัดหนึ่ง แล้วก็ค่อยเข้ามาดูว่าทำความคุ้นเคย กับเครื่องมือตัวต่อไป ซึ่งผมจะยกให้ดูถึงว่าต่อจากหน้าแรกก็คือแทรก ลองดูเลยนะครับว่าแทรกนี่คืออะไร แต่ว่าเกริ่นนำไว้ก่อนว่าหลังจากแทรกแล้วจะเป็นเรื่องรูปแบบ ตอนนี้เรากลับเข้าไปสู่หน้าตาโปรแกรมกันก่อนนะครับ ถ้าเรากลับมาดูตรงนี้เนี่ยเราจะเห็นว่าตอนนี้เราอยู่ในกรอบสีเขียวสีเหลืองนี้นะครับ กลับมาดูตรงนี้ว่า ตอนนี้หน้าแรกกับแทรกมันอยู่ติดกัน ตอนนี้เราอยู่ใน คำว่าแทรกแล้วนะครับ คำว่าแทรกเนี่ยถ้าเราคลิกไปที่รูปภาพ เราก็จะแทรกรูปภาพเข้ามาได้นะครับ ผมยกตัวอย่างว่าถ้าผมแทรกรูปภาพเข้ามา มันก็ ปั๊บเข้ามาเลยนะครับแต่เราตอนนี้เราไม่ต้องการเราก็ delete ออกไปนะครับ กลับมาที่แทรก คราวนี้จะแทรกรูปทรงไหม ถ้าแทรกรูปทรง นะครับ พอแทรกรูปทรงแล้วเราอยากจะทำไงกับมัน เติมสี เมื่อมีที่ให้เติมสีเลยอ่ะ เราต้องกลับไปหน้าแรก นะครับ เพราะว่าการเติมสีอยู่ตรงหน้าแรก เห็นไหมครับ สีนี้ไม่ชอบเราเปลี่ยนใหม่ ทั้งหมดไม่ชอบ delete ทิ้ง นะครับ กลับมาที่แทรกใหม่ จะแทรกอะไรล่ะ มีอะไรให้แทรกอีก รูปทรงต่างๆ แผนภูมิ Smart Art พวกนี้ผมยกตัวอย่างให้ดูแล้วกันนะครับ แต่ว่ายังไม่ให้เรียนตอนนี้ เพราะว่าเดี๋ยวพวกเราจะงงมาก เพราะว่ามันควบคุมนะครับ เรื่องของสี นะครับ เห็นไหมครับ จะมีหลาย ๆ อย่างที่ เราจะต้อง ฝึกใช้กับมัน แต่ตอนนี้ยังไม่ใช่เวลานะครับ เรามาดูเรื่องแทรกต่อนะครับ เราสโคปความคิดในการทำงานของเราเพียงแค่เป็นมีเดียสำหรับนักธุรกิจ นะครับ เป็นมีเดียในการทำ Presentation ก่อน อย่าเพิ่งลงเทคนิคขั้นลึก ในระดับที่เลขา ของท่านต้องทำนะครับ เรื่องพวกนั้นเขาต้องใช้เวลาศึกษาเยอะ แทรกที่ผมอยากจะให้ฟังให้ดูเนี่ยนะครับ กล่องข้อความเนี่ยเราสามารถจะแทรกได้จาก หน้าหนึ่งนะครับ หน้าแรก แต่ว่าถ้าเกิดว่าในกรณีนี้ผม แนะนำให้ใช้ตัวนี้เยอะหน่อยนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้งานดูดีนะลองเลือกตัวที่เหมาะกับเรานะครับ แล้วเราก็ใส่ข้อความนะครับ นะครับ เราใส่ข้อความที่นี่ว่าหัดทำ นะฮะ เสร็จแล้วครอป แล้วขยาย นะครับ ถ้าไม่ชอบก๊อปใหม่นะครับ แล้วก็เปลี่ยน นะฮะ ครับ ยังสามารถที่จะเปลี่ยนไปเรื่องสีได้อีกนะครับ นะครับ ถ้าสียังไม่ชอบก็เปลี่ยนไปได้อีก บางตัวให้เปลี่ยนได้ บางตัวให้เปลี่ยนไม่ได้นะครับ ลองเลือกดู แต่หน้าแทรกเนี่ยจะมีตรงนี้เป็นหลัก แต่สิ่งหนึ่งที่เราจะต้องเห็นนะครับ ก็คือการแทรกในแทรกวิดีโออยู่ตรงนี้ด้วย เดี๋ยวจะมีเมนูที่แนะนำการแทรกตรงนี้ให้นะครับ เราอาจจะแทรกไฟล์เสียงเข้ามาได้ด้วยนะครับ บางครั้งเนี่ยเราสามารถจะใช้โปรแกรมในการรันให้เป็นวิดีโอในตัวมันเอง แล้วใส่เสียงไปด้วยเลยนะครับ แต่ก็จะยังไม่สอนในตอนนี้นะครับ ลองดูนะครับ พวกนี้ไม่มีอะไรนะครับ เป็นงานเดิมๆทั้งนั้นเลย เท่ากับว่าเรื่องแทรกเราจบ แต่เรื่องที่ยังไม่อยากให้จบตรงนี้คือเรื่องของรูปแบบนะฮะ เห็นไหมครับ ผมไม่คลิกตรงนี้รูปแบบก็ไม่ขึ้น ลองดูนะครับ ถ้าผมไม่คลิก ตรงนี้ไม่มีเรื่องรูปแบบเลย นี่คือ Object นี่คือวัตถุ ถ้าเราคลิกไปที่วัตถุรูปแบบจะเกิด เกิดแล้วเกิดอะไรขึ้นครับ เราคลิกไปที่รูปแบบ ประสิทธิภาพการทำงานจะเกิดขึ้นทันที ผมจะยกตัวอย่างไปที่การสร้างหน้าเพจใหม่แล้วกันนะครับ ถ้าผมคลิกไปตรงนี้แล้วผมกด Enter จะเกิดขึ้นตรงนี้เลยนะครับ ถ้าเราแทรกด้วยการที่เราคลิกตรงนี้ เราสามารถจะดึงรูปภาพมาได้เลยนะฮะ เราสามารถดึงรูปภาพจากตรงนี้ได้เลย เอารูปไหนดี ผมเอารูปนี้แล้วกันนะครับ เห็นไหมครับ รูปนี้ก็จะมา แล้วเราจะเล่นยังไงกับรูปนี้ดี ลองใส่ดูสิครับ สวยขึ้นเยอะเลยนะครับ ตั้งอยู่บนแผ่นอะคริลิกเงาเลยนะฮะ หรือจะทำแบบนี้ดี ให้ข้างหลังมีเงาด้วยนะครับ รู้สึกซอฟต์ แต่ก็ไม่ถูกใจใส่กรอบไหม ใส่กรอบสีขาวบนพื้นขาว โอ้ ดูไม่ออกเลยว่าคืออะไรนะครับ กลับมาใหม่นะครับทำไมหายไปแล้ว หายไปแล้วเพราะไม่ได้คลิก Object เพราะนั้นพอคลิก Object ตัวนี้ปุ๊บ อ๋อ ให้ขอบมันเบลอ โอ้โห มันมีให้เลือกเยอะนี่นา ก็ลองเลือกดูนะครับ เอาที่มันถูกแนวคิดของเรา ถูกไอเดียนะครับ เป็นอาร์ตที่สวยงามนะครับ แทบจะขึ้นปกได้เลย แล้วเราจะทำยังไงดีล่ะครับ ในเมื่อมันขาวๆอย่างนี้ อยากให้มันอยู่ในธีมเดียวกัน ผมแนะนำให้อย่างนี้นะครับ คลิกมาที่อันใดอันหนึ่งนะครับ เลือกไปที่ Background แล้วก็ Ctrl C กลับมาอันเดิมนะครับ แล้วก็มา Ctrl V ทำไมมืดอย่างนี้ล่ะ เพราะมันไปบังหน้าเขา คลิกให้มันไปอยู่หลังสุดเลย เห็นไหมครับ พอคลิกไปอยู่หลังสุดแล้ว ตัวนี้ก็เด่นขึ้นมากรอบก็ชัดนะครับ แต่ตอนนี้เรากำลังจะสาธิตอะไร ลองเอาออกไหมครับ หรือว่าลองเลื่อนย้ายดู เราเลื่อนได้นะครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้เราเลื่อนมาแล้ว เอาออกจากออกนอกสายตาซะหน่อยนะครับ แล้วเราจะทำยังไงต่อ ตอนนี้เราอยู่ในเรื่องของรูปแบบนี้ครับ เราก็ต้องเล่นเรื่องรูปแบบต่อ เมื่อกี้เราย้ายไปแล้วนะครับ เราคลิกตรงนี้ย้ายไปข้างหน้าข้างหลังอยู่ตัวนี้นะครับ เป็น layer นะครับ เป็นชั้นๆ คราวนี้ถ้าเราจะเปลี่ยนตรงนี้ ลองดูว่าเอากรอบพวกนี้ออกดีไหมครับ เราต้องการให้เหลือเฉพาะรูป ให้มาที่เอาพื้นหลังออกนะครับ เราลากมานะครับ พอสมควรนะครับ ลองดูผล แล้วเราคลิก โอ้ ตอนนี้อยู่ในกรอบกระจกอะคริลิกเลยอะ่ะ สวยงาม สวยงามเหลือเกินนะครับ หาที่ติไม่ได้ แต่เราก็จะต้องศึกษาต่อไป คลิกมาที่รูป เลือกรูปแบบอีกทีหนึ่ง คราวนี้ทำยังไงดี อยากให้ภาพนี้ ตอนนี้ภาพอยู่ในระดับนี้ อยากจะเพิ่มแสงสว่างและความคมชัด เราก็คลิกไปเรื่อยๆนะครับ ลองไม่ใช่คลิกไปเรื่อยๆ ลองคลิกดูว่าอันไหนเหมาะกับเรา นะครับ ผมเชื่อว่าแค่นี้ความสว่างความคมชัดน่าจะพอแล้ว อยากจะลองเล่นอะไรเหรอครับ ก็ลองคลิกดูว่าเขามีอะไรให้เล่น ลองดูเรื่องสีไหมนะครับ วันนี้อยากทำงานแปลกๆใช้สีนี้ดี ก็ลองเลือกดูนะครับ ถ้าไม่ต้องการคลิก back ตรงนี้นะฮะ กลับมาเหมือนเดิมนะครับ จะ back กี่ครั้งก็ได้นะครับ คิดว่าเรื่องแทรกเราพอจะเข้าใจแล้วนะครับ ถ้าแทรกรูปทรงนะครับ ก็จะมีรูปทรงให้เราแทรก ผมจะยกตัวอย่างลองแทรกรูปทรงดูนะครับ เราแทรกรูปทรงสี่เหลี่ยม สีสันทำลำบากมาก ให้กลับไปดูที่หน้าแรก หน้าแรกจะมีการแทรกเหมือนกันนะครับ เราสามารถจะแทรกรูปทรงได้จากหน้าแรกเหมือนกันนะครับ เป็นเมนูเดียวกันเลย เสร็จแล้วลักษณะด่วนพิเศษก็มีอีกนะ มีด่วนพิเศษอีก ด่วนธรรมดาก็ไม่ได้ต้องด่วนพิเศษด้วย เห็นไหมครับ ด่วนพิเศษเสร็จเราอยากจะเปลี่ยนสี เราก็เปลี่ยนได้ดังไม่ด่วน อันนี้ by hand ฮะ เปลี่ยนได้ด้วยมือของเราเอง เอาละครับ ตอนนี้เราก็ได้ตรงนี้แล้ว รู้สึกจะมีเส้นกรอบอยู่ด้วยนะฮะ มีกรอบสีเขียวเราไม่ต้องการกรอบ หรือลองดูนะครับว่า ถ้าต้องการก็จะได้ชัดๆกันไปเลยว่าฉันต้องการกรอบใหญ่ แต่ถ้าไม่ต้องการ ก็ให้คลิกไปที่ไม่มีกรอบนะครับ แถมยังมีลักษณะพิเศษให้เราเล่นอีกนะครับ ใส่เงาก็ได้ ใส่เรืองแสงก็ได้ ใส่ขอบนูนก็ได้ ลองใส่ขอบนุ่มดูนะฮะ ลองใส่ขอบนุ่มแบบสักสิบ point นะฮะ ขอบนุ่มสักสิบ point มาบางรูปเราทำไงดี ลองย้ายไปข้างหลังนะฮะ อืม ย้ายไปข้างหลังเลย ลากออกมานะครับ ภาพดีๆทำให้เสียซะก็ได้นะครับ เอาละครับ เราถือว่าเราพอเข้าใจตรงนี้แล้วนะครับ งานเราต้องสวยนะครับ ตรงนี้ถ้าเราไม่ต้องการ เราจะทำยังไงครับ เราก็ต้องกลับไปที่รูปลักษณะเดิมอีก ขอบนี้เราไม่เอา เราคิดว่าไม่เอาขอบ เห็นไหมครับว่ามันมีอะไรให้เราเล่นได้เยอะ ทำไม่หมดใช่ไหมครับ เดี๋ยวค่อยๆลองทำดูนะครับ ลองทำดูสักอาทิตย์หนึ่งเนี่ยผมเชื่อว่าน่าจะสร้างงานได้แล้วนะครับ แล้วค่อยๆพัฒนาในเรื่องของการดีไซน์ การดีไซน์เนี่ยเราต้องมีจินตนาการนิดนึง พยายามนึกถึงผู้ฟังที่เขากำลังมีความสุขกับการบรรยายของเราอยู่นะครับ ว่าเขาเห็นภาพนี้เขาจะยิ้ม เขาเห็นเนื้อหาที่เราอธิบายเขาจะสนใจ พอเราพูดเปลี่ยนหน้าสไลด์เรามีความรู้สึกว่าเขากำลังติดตามเราอยู่ พยายามสร้างจินตนาการแบบนี้ในขณะที่เราออกแบบ ขณะเดียวกันพยายามเลือกธีมที่เราชอบที่เป็นตัวของเรานะครับ ตัวเราเองไม่หลุดจากบรรยากาศ จะเป็นปมที่หนึ่ง ปมที่สองคือคนที่ฟังอยู่ก็จะไม่หลุดไปด้วยนะครับ ให้ทำอยู่ในแนวเดียวกันอย่างนี้นะครับ ตอนนี้เราได้เรื่องแทรกแล้วนะครับ หน้าแรกเราได้แล้ว เรื่องของรูปแบบเราได้แล้ว ตอนนี้ก็ถือว่าเบสิกเราได้หมดแล้วนะครับ เราจะเบรกกันแค่นี้แล้วเดี๋ยวเรามาดูในเมนูต่อไปนะครับ ผมอาจจะเริ่มเข้าไปสู่การทำภาพเคลื่อนไหว ซึ่งผมเชื่อว่าน่าติดตามนะครับ เดี๋ยวติดตามเมนูต่อไปนะครับ